ท่านผู้อำนวยการธนงศักดิ์ล้อชูสกุลท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหกที่ตรังเนี่ยนะฮะดูแลแปดจังหวัดตอนบน ท่านก็มีนโยบายรับช่วงกันเลยช่วงนี้ฮะภัยแล้งนะจังหวัดตรังนี่ของเราที่ภัยแล้งฮะประกาศภัยแล้งนะตามข่าวข่าวแล้วของตรังเราคุยพูดที่ตรังของเรานี่ก็ภัยแล้งทุกท่านนะครับถ้าน้ำไม่มีใช้นะน้ำดื่มน้ำใช้น้ำบริโภคเนี่ยถ้าไม่พอนะครับตอนนี้ที่หน้าสำนักทรัพยากรเลยนะฮะที่อยู่ตรงข้ามตชดเนี่ยตรงสนามบินเนี่ยนะครับ ท่านจอดรถบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะเออมีมีรถบริการน้ำดื่มน้ำใช้ ท่านท่านต้องการมีรถบรรทุกเอาบรรทุกไปเลยนะที่ได้ทีละสิบสองคิวอ่ะนะมีถังเขาแบบแบบงูอะไรพ่นน้ำให้เลยแหละ <laughs> พญานาคพ่นน้ำให้เลยใส่ถังมาเลยละนะเออเข้าไปเอาได้เลยครับ เจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยเตรียมเตรียมช่วยเหลืออยู่แล้วทางฝ่ายทหารเองก็หาน้ำหาท่าไปแจกนะไปแจกกันทุกที่นะครับน้ำไม่พอก็ให้ไปเอาที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลได้เลยครับบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับผมก็ได้ไปเยี่ยมแล้วก็ทุกคนก็ทำกันอย่างยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพร้อมนะที่จะดูแลเรื่องน้ำน้ำดื่มน้ำใช้น้ำบริโภคต่างๆนะครับในช่วงนี้ช่วงที่ท่านขาดร้อนเดือดร้อนใจเอาขวดเอาอะไรไปฮะยกเว้นบริษัทห้างร้านที่เอาไปขายเงี้ย <laughs> พอพอเขาให้น้ำฟรีในบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยแหมขนกันเป็นมดเลยเอาไปขายต่อเงี้ยไม่ไม่ไหวนะครับ <laughs> ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย อ่าแล้วท่านก็ไป นี่มีโครงการเจาะน้ำบาดาลสถานที่หน่วยราชการอบตนะฮะผู้ใหญ่บ้านกำนันนะ ใครก็แล้วแต่นะครับไปปรึกษาได้เลยครับนะได้เจาะน้ำบาดาลกันนะ